ป๊าด
จ้า บุรัน
คือสวยแท้อ้าย
บุรันภาคสองบ่นี่
บุรันภาคสอง
เป็นผู้หลานคือผู้หงายเนาะ
มุงไง
ร้านแค่ผู้หงาย
พี่น้องสุดสุดใหม่ซ้อสุดคู่กันกับของหัวหน้าแต่ว่าพระเอกตามสุภาชัยสิใส่ก่อน
ใส่แล้วลองใส่แล้ว
ลองใส่แล้ว ข้างหลังมันมีลายบ่หันอ๋อมีลายหน่อยนึงเหลือหลายปันใดใส่เบิง
คือไง
เดือนนี้นะ
เหลืออันใดมัน
เหลือเม็ดกลม
อ๋อ เพิ่นปักปักหยดน้ำแล้วบ่ทันได้อั่นปักกัน
ก็แล้วแต่โค้งแล้วแต่ลั่นชุดผู้หญิงเท่าไหร่คือโค้งมัน
เม็ดกลม อันนี้ชุดไม่ซ้อเด้อค่ะ พระเอกตั้มศุภชัยเป็นคน
เจ็ดแปดพัน
ปักชุด
เอาคือแพงเตี๋ย
ผมบ่รู้
อัศจรรย์
อันชุดซอได้นี่เราไหมผมปัก
ร้านผู้ชาย
เออ
ผู้ชายกับหกพัน
ซอ
ไม่มันก็แล้วแต่ร้าน
ซ้อแอนแหม้พ่อวึง
อีกหกพัน
<laughs>
เราเอลอีก
สิมันโลอย่างไรแต่มันบ่ได้ใส่อยู่
เจ้าสิไปใส่ชุดเพิ่นจั่งใดเดี๋ยวนี้ สวยเด้ สีมันงามแหมมันมันสีคู่กันกับอันชุดที่อั่นหัวหน้าเพิ่นใส่ก่อนหน้านี้
พอจะก็ไปจอบตลอดแต่เราใส่มือหนึ่งมือหนึ่งจะไปจอบอุ้ยสุดงามไปจมสมือสมือแล้วแบบไห้ดอก
เอาชุดเก่าหลายอยู่ดิล่ะพอ
บัดนี้เราผู้ขาวๆใส่เข้าไปแฮ่งสิงาม
งามเนาะตะหลิว พอใส่คือสิ่งงาม
เอาชุดเก่าหลาย
เออ
สุดนี่งามเนาะพอใส่คือสิ่งงามเนาะกับพ่อผมบอกสมือสมือแล้วไห้ดอก
บุรันภาคสอง
พระเอกตั้มเป็นผู้รับปักสูทเด้พี่น้อง เนี่ย สวยคักคักขนาด
ผู้อื่นนั่นรับปักนั่นพันหาแต่นั่น
อ่า
ซ้อนเอาหาพัน
ปาดกระโพดโพดเนาะพี่
เอาเมียที่หนึ่งเนี่ยจะพัน
อันนี้หมื่นสอง
อิ๊ว